สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ วันนี้ผมพามาชม Toyota Vigo Hilux โมเดลเก่า สองพันแปด นะครับ คันนี้เป็นรถตัวเตี้ยที่อยากสายลุยนะครับผมผมก็เลยทำการจัดทรงให้ใหม่ทั้งระบบนะครับ ที่เราเห็นจะเป็นล้อขอบ สิบหก นิ้วนะครับ กับยาง เอ ที สองสี่ ห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะครับผมคันนี้ทำการลองอะแดปเตอร์หัวโช้คบนนะครับทำให้รถเนี่ยสูงขึ้นมาจาก standard เดิมนะครับ สอง นิ้วนะครับ เพื่อที่จะใส่ยางกับเบอร์ สองสี่เจ็ดสิบ ได้นะครับผมแล้วก็ ใส่กับล้อนะครับ เป็นสเปคตรงรุ่นนะครับ ใส่แล้วปิ่มๆไม่ล้นนะครับ ต้องเป็นสเปคนี้เท่านั้นนะครับ กับรถตัวนี้ถ้าล้นกว่านี้อาจจะมี โอกาสเลี้ยวติดได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังก่อนนะครับขอบ สิบหก กว้าง แปด ออฟเซ็ต ยี่สิบสอง นะครับ ที่เราเห็นเนี่ยออฟเซ็ต ยี่สิบสอง นะ นี่ปิ่มๆนะ ตัวเส้นขอบยางด้านในเนี่ยพอดีกับตัวล้อเลยนะ แต่ตัวแก้มเนี่ยจะ oversize ออกมานะครับ คันนี้มีการโหลดหลังอยู่แล้วนะครับ ยังไม่ได้เอาชุดโหลดออกนะครับ ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ด้านหลังที่ผมเห็นเนี่ยเดี๋ยวซูมไหม มีกล่องโหลดหลังอยู่หนึ่งนิ้วนะครับ คันนี้ อ่า ทรงด้านหลังที่โหลดหนึ่งนิ้วจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวความสูงเดี๋ยวลองใช้นิ้วมือสอดนะครับ กับยางสองสี่เจ็ดสิบ สิบหกนะครับ บอกเลยว่ายัง โมเดลแบบนี้ทรงแบบนี้ยังมีน้อยมากนะครับ ในตลาดบ้านเรา ตอนนี้สามารถสอดนิ้วได้อยู่ที่ห้านิ้วมือ สอดนะครับห้านิ้วมือนะครับ ด้านหลัง คันนี้จะเป็นคันแรกของผมที่ทำการ จัดทรงให้กับตัว Vigo ตัวเตี้ยนะครับ กับยาง เอ ที ที่ผมถนัดนะครับ คันนี้เป็นคันแรกของ Vigo นะครับ นอกนั้นจะเป็นพวก รุ่นอื่นผมจัดมาหมดแล้ว ยกเว้น Vigo นะครับ เดี๋ยวลองดูด้านหน้านะครับ ทำการยกด้านหน้าด้วยอะแดปเตอร์หนึ่งนิ้วนะครับทำให้รถสูงขึ้นมาจาก standard เดิมสองนิ้วนะ ดูดิว่ากี่นิ้วมือสอด ตอนนี้อยู่ที่สี่นิ้วมือนะครับสี่นิ้วมือพอดีเป๊ะเลย ด้านหน้าด้านหลังห้านิ้ว ด้านหน้าสี่นิ้วนะครับ นิ้วมือนะ คันนี้ทำการยกหน้าขึ้นจากเดิมสองนิ้วนะครับ ล้นล้อล้นไหมดูดิ <coughs> สิบหกกว้างแปดนะครับ ออฟเซ็ตยี่สิบสอง ก็เหมือนด้านหลังนะครับ ตัวเส้นเส้นยางเนี่ยอยู่พอดีกับขอบล้อนะครับ แต่ตัวแก้มจะ oversize ออกมาประมาณหนึ่งนิ้วไม่เกินนี้นะครับ จะได้ทรงนี้เลย รอๆเลย โอเค เดี๋ยวพาไปดูล้อต่อดีกว่านะครับไป มาต่อกันที่ตัวล้อนะครับ ตัวนี้เป็นล้อลาย Te สามสิบเจ็ด นะครับ X นะครับผม X คือเป็นรุ่นของเขานะครับ เป็น Te สามสิบเจ็ด รุ่น X นะครับ เป็นห้ารูร้อยสิบสี่ ตรงรุ่นนะครับ กันสั่นด้านหลังเป็น เจ็ดสิบสาม นะครับ หกสิบ นะครับ ตัวนี้เป็นงานสติกเกอร์นะครับ แปะมาจากโรงงานผมไม่ได้ทำการแปะนะครับ มีสติกเกอร์ด้านใน ด้านในล้อด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นสีน้ำตาล ยิงทรายนะครับ ก้านยิงทราย พวกนี้เป็นค่าค่าไปนี่นะครับ เป็นสีน้ำตาลยิงทรายนะครับ ขอบ ไดนะครับ เป็นขอบ ไดเงานะครับ แล้วก็รัดด้วยยาง Hankook นะครับผมตัวนี้เป็นยาง Hankook เอ ที นะครับผมเป็นรุ่น Dynapo ทู นะครับ นี่นะครับ Dynapo เอ ที ทู นะครับผมสเปคจะเป็น สองสี่ สองสี่ห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะครับ ใส่แล้ว ทำให้รถดู แน่นขึ้นเยอะมากนะครับ แต่ต้องยกหน้าขึ้นช่วยด้วยนะครับ ถ้าไม่ยกต้องใส่ยางที่เล็กกว่านี้นะครับ ซึ่งผมก็มียางเบอร์แนะนำอยู่นะ เอ ที เหมือนกันแต่เบอร์เล็กเลย เป็น สองหนึ่งห้าหกห้า เลยนะครับ ทรงประมาณนี้นะครับ กับยางล้อยางชุดนี้นะ ล้อเปล่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ พร้อมยางเซตนี้จบอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ เซตนี้จบอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ล้อ Promax นะครับ เป็นล้องานไทย Promax ยาง Hankook นะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ตัวล้อยางนะครับ โอเคนะครับผมก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับ ในการแต่งตัวเตี้ย ไม่ว่าจะรุ่นอะไรก็ตามนะครับ ผ่านมือผมมาทุกรุ่นแล้วก็ ลองปรึกษาเข้ามาก่อนได้เลยนะครับ กับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับผม มันมืดใช่ไหมเดี๋ยวปรับแสงก่อนนะ โอเค เบอร์โทรด้านบนขวามือเลยนะครับ ที่เราเห็น ด้านบนเลย ศูนย์เก้าสี่ เบอร์ตรงผมเลยนะ ห้าสี่ศูนย์ เก้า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  นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ สวัสดีครับ หล่อจัดเลย